ฮัลโหลจะโจ๊กกราบสบายดีผู้ชมทุกทุกท่านมีคอยบาเวจากช่องสายแจกห้าแสนซาวนะอยู่ในเกม Garena Free Fire อีกแล้วนะครับผู้ชมนะโอ้โหท่านผู้ชมครับผมไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันแล้วนะครับก็คงจะคิดถึงกันน่าดู <laughs> พูดนี่เข้าข้างตัวเองนะผู้ชมโอเคนะฮะวันนี้ก็ผมจะมารีวิวสิทธิ์ขั้นสูงนะฮะแล้วก็จะมาบอกกิจกรรมใหม่นั่นเองนะผู้ชมนะสิทธิ์ขั้นสูงวันนี้ อ่ะ ขอดูหน่อยใครเข้ามาดูคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้แจ้งเตือนทั้งหมดได้ด้วยนะครับผู้ชมนะเอาละครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเติมเกม ฟรีไฟ นะครับในเว็บ Good GM นะครับผู้ชมนะเติมเงินกันก่อนนะฮะเออกดเติมเงินปุ๊บปั๊บเข้าไปแจ้งโอน To Money Wallet นะครับคลิกเข้าไปนะครับและก็เอาเบอร์นี้นะครับเราจะโอนจาก Wallet ของเราเข้าเบอร์นี้นะครับผู้ชมนะและเราก็โอนตามเบอร์นะครับที่เราได้มานะครับเราก็โอนไปที่เรียบร้อยเนี่ยเราก็นำเลขทำรายการตรงนี้นะครับผู้ชมนะนี่เห็นไหมแล้วก็ไปใส่นะครับนี่เลยเรียบร้อยนะฮะกรอกเรียบร้อยแล้วก็นำเลขทำรายการนะครับหรือว่าเลขอ้างอิงนั่นแหละเลขทำรายการนะครับมากรอกตรงนี้นะครับผู้ชมนะกรอกแล้วก็กดยืนยันไปเลยนะครับผู้ชมนะของเรานะครับก็จะเด้งเข้ามาตรงนี้เลยนะครับผู้ชมนะนี่และเราก็จะมามาเติมเกมนี่เติมเกมออนไลน์นั่นเองนะครับผู้ชมกดหามีสองแบบนะครับผู้ชมนะแบบโปรโมชั่นนะครับผู้ชมนะ เราก็กรอก ยู ไอ ดี นะครับ ยู ไอ ดี ของเรานั่นเองนะครับเลือกแล้วเรามาดูราคาตรงนี้นะครับนี่ ดูเครดิตตรงนี้นะนี่คือราคานะครับผู้ชมนะ และเราก็จะเติมเลยยืนยันการเติมนะครับ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเพชรจะเข้าเกมหรือเปล่าโอเคนะครับเพชรก็เข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจาก หนึ่งหมื่น เพชรตอนนี้เป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบสอง เพชรแล้วก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพชรผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เพชรนะครับว้าว เอาสีขั้นสูงผมต้องเลื่อนขั้นนี้ โอเคนะครับผมเลื่อนขั้นด้วยสี่ร้อยห้าสิบนะครับผู้ชม จัดไปเลยครับผม เปิดไปครับผม อ่าเรียบร้อยนะเรียบร้อย รับมาเลยครับครั้งแรกนะฮะเราก็รับ skin รถสปอร์ตคันนี้นะครับผู้ชมนะนี่เลย นะครับ ขอดูหน่อยละกันนะครับโอ้โห ทำไมมันอลังการอย่างนี้เฮ้ยเอ้ยโอ้โหสุดอย่างเท่ครับดู คุณหน้าคุณหน้าคุณหน้า ยิงครับยิงยิง โอ้โห โอ้โหเดือดเดือดครับเถื่อนรถระเบิด จังหวะนี้บิดขึ้นมาโอ้โหยกเหยียบ ฟีดขึ้นมามังกรออกนี่ มังกรมาอีกข้างหนึ่งนี่โอ้โห สู้อย่างเท่ครับสู้ผู้ชายอะเออ เอาจริง อ้าวขอดูสู้ผู้ชายเลยแล้วกัน อ้าวมันจะรีวิวไปแต่ละอย่างนะของของสายฟรีและสายเติมสายฟรีสายเติมสายเติม จะมีเขางี้ ผมแนะนำนะครับ เติมเหอะนะครับ เพราะว่าของมันมันดีจริงๆนะครับ ของดีมากๆเลยนะ ชุดอะ อืม เอาจริงๆ เนี่ย ของผู้หญิงก็สวย เฮ้ย มีปีกมังกรด้วย โอ้โห เฮ้ย มังกรหักไปข้างหนึ่งนะผู้ชม แม่ มันมาฆ่ามังกรผมนะ เอาจริงๆ มังกรตัวผู้ชายของผมอะ อืม ผมว่ามันมาฆ่ามังกรผมแน่ๆเลย อันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่าเนี่ย จุดเด่นเลยของเธอนะ ก็เวอร์วังอลังการนะผู้ชมนะ ก็ ไม่แน่นะครับ ผมใจดีผมอาจจะ แจกเซตนี้เลย นะ แจกดีไหม น่าจะดีอยู่แหละ ถ้าคนดูถึงยอดวิวถึงพันขึ้นไปนะ ผมแจกแน่นอนนะครับ สีขั้นสูงหนึ่งรางวัลนะครับ ผู้หญิงที่อยากได้ชุดนี้ก็ได้ อ่า สำหรับผู้ชายที่อยากได้ก็ได้นะครับผู้ชม อ่า ผมแจก หนึ่งรางวัลนะครับผู้ชมนะ โอเคนะครับ แล้วก็จะมีทางด้านของ สายฟรีนี่ แอร์บอร์ดสายเติม พุนหน้าพุนหน้า โอ้โคตรเท่ครับ แอร์บอร์ดของสายเติมนะ ถ้าเกิดว่าใครนะครับ มีตังค์เยอะก็เติมเอาเลยครับผู้ชมนะ <laughs> แต่ผมจะแจกนะครับ อันนี้คือ skin ระเบิดหรือเปล่า เพียงตำนาน ของตำนานแน่ๆอยู่แล้วนะครับ ถ้าสีขั้นสูงนี้ตำนานแน่ๆนะครับ วิกล่องตาย ท่านผู้ชมครับนี่ โคตรเอาอะครับ อืม สวยงามมากๆเลย ไม่มีกระเป๋าหรอซีซั่นนี้ อุ้ย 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 ฮือ ดูดิ ฟุ้งฟิ้งเลยครับผมบอกเลยว่า ถ้าใครไม่จัดซีซั่นนี้บอกเลย คนนั้น ไม่มีตังค์ <laughs> อ่าก็จะประมาณนั้นนะครับ เอาจริงๆ บางคนบอกว่า โอ้ อยากได้ อยากได้มากๆเลย ไม่มีตังค์ครับ เม้น ยู ไอ ดี เลยครับผมนะ เม้นไว้เลย ยู ไอ ดี นะ นะครับ พี่สุ่มแจกหนึ่งรางวัลเท่านั้น สำหรับสีขั้นสูง ถ้าคนไหนไม่อยากได้ ไม่เป็นไรครับ เม้น ยู ไอ ดี ไว้เลย คนดู หนึ่งพัน ขึ้นไป พี่แจกหนึ่งรางวัล ถ้าเกิดคนดูไม่ถึง นะจ๊ะ นะจ๊ะ ไม่แจก <laughs> ต้องดูให้ถึงเท่านั้นนะครับผู้ชมนะ เออ อันนี้ของสายฟรีนะ แล้วก็ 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 ที่สำคัญเลยเด่นๆเลย เด็ดๆของเด็ดเลยนะ นี่เลย นี่ครับ ทรงผมก็เท่ เอาว่ะ ดู เนี่ย ของเด็ด อันนี้ของเด็ดสำหรับผมหรือเปล่าไม่แน่ใจ หรือว่าหลายๆคน อาจจะมักลายแบบผมนี่มักลาย แว่นครับ ไม่เท่นะ แว่นสำหรับผมมันไม่เท่นะ รองเท้าก็งั้นๆนะครับ กางเกงก็ อืม พอได้ นี่ครับ แหม่ มันสักเอาเสียเหลือเกินนะชุดนี้ เหมือนเขามาฆ่าไอ ชุด สีขาวของผมอะดูนะ ดูจากสีขั้นสูงนี้นะ มันจะมีตรงไหล่เหมือนกันใช่ไหม แต่เนี่ยมันจะมีปีกออกมาไง แต่สำหรับของผมเนี่ยมันมีแค่นี้ มันไม่มีปีกไง เห็นไหม ผมชอบมากเลยสำหรับเกี่ยวกับมังกรเนี่ยจริงๆ เห็นไหม อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับผู้ชมนะ โอเค ต่อมานะครับสำหรับกิจกรรมสายฟรี ฟรีเปล่า เติม เติมหรือฟรีไม่แน่ ไม่แน่ใจนะครับ กิจกรรมนี้นะครับ กิจกรรมเซ็กซี่นะฮะ เอารูปแบบใหม่นะครับ รับกล่องเสบียงเซ็กซี่ เอ้ย เซ็ก ซื้อรูป อืม เซ็กซี่ ขออภัยครับผม ซื้อรูปได้ทุกวันนะครับ ก็คือ ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายน นะครับ เป็นต้นไป สองห้าหกสี่ เป็นต้นไปนะครับ กดเข้าสู่ระบบไม่ได้ งง อืม และอีกกิจกรรมหนึ่งที่ผมยังไม่ได้ทำนะ แล้วก็มีน้องเขาขอมาบอกว่าพี่ครับ พี่ครับ สุ่มให้ผมดูหน่อยครับ สุดกระต่าย ไอ้สุดกระต่าย อ่า แล้วก็กิจกรรมนี้นะครับผู้ชมนะ อันนี้ผมทำรวมเลยนะครับผู้ชมนะ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเวลาไม่ค่อยว่างเนาะ นะครับ นี่ชุดนี้ก็เท่เหมือนกันนะผู้ชม นะ เท่นะ เท่ตรงทรงผมนี่แหละ เฮ้แล้วแต่คนชอบเนาะ แล้วก็เสื้อ แต่ผมไม่ชอบอ้าไม่ชอบ ห่วงผู้หญิง แววตา กางเกง คุณน่า ดูแลสวย อ่ะ แต่ผมไม่ได้สุ่มนะ นะครับ แล้วก็น้องขอมาบอกว่า เอ้ย พี่สุ่มกระต่ายให้ดูหน่อยได้ไหมอ่ะ เออ พี่ไม่มีเพชรครับ <laughs> ไม่มีตังค์เติมเพชรแล้วตอนนี้เออ ครีเอเตอร์ก็ไม่รู้ว่าจะโดนเตะออกวันไหนนะครับ ไม่ได้ส่งงาน นะครับ ถ้าใครเข้ามาดูคลิปคลิปนี้แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คนดูถึง ถ้าคนดูถึง หนึ่งพัน ขึ้นไปนะ เอาจริง แจก อ่า สีขั้นสูงหนึ่งรางวัล นะครับผู้ชมนะ โอเค นะครับ คลิปนี้ก็จะได้จบเพียงเท่านี้นะครับ เจอคลิปต่อไป ถ้ามีกิจกรรมอะไรใหม่ผมจะบอกอีกทีนึงนะครับ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดแชร์ แต่ที่แน่ๆกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดให้ผมด้วยนะครับผู้ชม บอกเพื่อนๆนะครับ มากดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าพูดดู อ่า ย้ำนะ คนดูถึง เอ่อ หนึ่งพัน หนึ่งพัน คนดูขึ้นไป หนึ่งพัน วิวขึ้นไป แจกสิทธิ์ขั้นสูง หนึ่ง รางวัลนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ เพชร นะจ๊ะ นะจ๊ะ โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
Get too close, and you might get burned.
จุ๊บจุ๊บ